คืนเข้าหอของเธอควรจะโรแมนติก แต่กลับมีเสียงกระซิบจากใต้เตียงว่า อย่าเปิดไฟ ไม่งั้นเธอจะไม่รอด และเมื่อไฟดับทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น คืนเข้าหอฉันกำลังหลับสนิทคนขับรถบ้านสามีแอบเข้ามา เตือนว่า หนีไปเร็ว ถ้าเปิดไฟตายแน่ ลมเย็นพัดลอดหน้าต่างเข้ามา ผ้าม่านบางสั่นไหวเหมือนหายใจตามจังหวะของคืน ฉันนอนหลับบนเตียงเข้าหอ ในความเงียบที่ควรจะปลอดภัย แต่ลึกๆกลับรู้สึกอึดอัดแปลกประหลาด พื้นไม้ส่งเสียงเอียดเบาๆ เหมือนมีใครกำลังก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ฉันลืมตาขึ้นช้าๆ ห้องยังมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านม่านเข้ามาเป็นเส้นบางๆ เงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงปลายเตียง หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก กลิ่นน้ำมันเครื่องอ่อนๆลอยมาก่อนเสียงกระซิบ เป็นกลิ่นที่ฉันคุ้นดี เพราะเป็นกลิ่นของคนขับรถในบ้านสามี เขาโน้มตัวมาข้างหูฉัน เสียงสั่นเหมือนคนวิ่งหนีอะไรมาก่อนหน้า หนีไปเร็ว เสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่นจนขนลุกทั้งตัว ฉันขยับตัวขึ้นนั่ง มือสั่นจนคว้าผ้าห่มแทบไม่อยู่ เกิดอะไรขึ้น ฉันถามเบาๆ เพราะกลัวเสียงดังแม้แต่นิดเดียว เขาสูดหายใจแรง เหมือนกำลังต่อสู้กับความกลัวของตัวเอง อย่าเปิดไฟ ประโยคถัดมาของเขาทำให้ฉันตัวชา เงียบไปหนึ่งวินาที แล้วเขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักจนใจสั่น ถ้าเปิดไฟตายแน่ หัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ อากาศในห้องเหมือนบางลง จนหายใจแทบไม่เข้า ฉันมองไปยังปุ่มสวิตช์ไฟที่กำแพง มันอยู่ใกล้มาก ใกล้จนฉันไม่เข้าใจว่าทำไมแค่การกดเปิดไฟถึงจะทำให้ฉันตายได้ เสียงอะไรบางอย่างดังมาจากใต้เตียง เหมือนมีบางอย่างเลื้อยผ่านพรมอย่างช้าๆ ฉันหันไปมองหน้าเขา เขาส่ายหัวรัวๆ เหมือนกำลังห้ามไม่ให้แม้แต่คิดขยับ เขาเอื้อมมือมาจับแขนฉันแน่น นิ้วของเขาเย็นจัด เหมือนเพิ่งจับอะไรที่น่ากลัวมาก่อนหน้า ฟังผม เขากระซิบอีกครั้ง อย่าขยับลงจากเตียง แล้วทันใดนั้น เสียงหายใจของบางสิ่งใต้เตียง ดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม เหมือนมันรู้ว่า ฉัน ตื่นแล้ว ฉันแข็งตัวอยู่บนเตียง ทุกเสียงรอบตัวชัดขึ้น เหมือนประสาทสัมผัสทั้งหมดตื่นพร้อมกัน ลมหายใจใต้เตียงดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันกำลังขยับมาทางฉัน อย่างตั้งใจ คนขับรถกลืนน้ำลาย เขามองไปที่ประตูห้อง เหมือนคาดหวังว่าบางอย่างอาจพุ่งเข้ามา มีอะไรอยู่ใต้เตียง ฉันกระซิบ เสียงตัวเองเบาจนแทบไม่ได้ยิน เขาพยักหน้า แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผมเห็นมันก่อนขึ้นมาปลุกคุณ เขาพูดสั่น ตอนแรกคิดว่าเป็นแมว แต่ไม่ใช่แน่นอน เสียงข่วนเบาๆดังขึ้น เหมือนเล็บยาวครูดกับพรม ช้าช้า ชัดชัดๆจงใจ ฉันขยับขาเข้าใกล้ตัว ความเย็นจากพื้นเตียงเริ่มซึมขึ้นตามสันหลัง ลมหายใจใต้เตียงหยุดไปกระทันหัน เงียบจนฉันแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง คนขับรถจับไหล่ฉันแน่นขึ้น อย่าพูดอย่าขยับ ประตูห้องสั่นเบาๆ เหมือนมีใครแตะลูกบิดอย่างแผ่วเบา ฉันรู้สึกเหมือนถูกขัง ทั้งในความมืด ทั้งในความกลัว และทั้งในบ้านของสามีที่เพิ่งแต่งเข้ามา เงาที่ประตูยาวขึ้น ยาวเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังไฟทางเดิน ร่างสูงเกินกว่าคนทั่วไป หัวของเงาเอียงเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่าง เสียงหายใจใต้เตียงดังกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เร็วกว่าเดิม เหมือนกำลังตื่นเต้น ฉันกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บซี่โครง คนขับรถก้มตัวลง ฟังเสียงใต้เตียงอย่างหวาดระแวง เขากระซิบช้าๆ มันกำลังดมคุณ ฉันมองปลายเตียง ความมืดทึบเหมือนหลุมลึก เหมือนมีตาคู่หนึ่งจ้องฉันอยู่จากในนั้น เสียงขู่อย่างแผ่วเบาดังขึ้น แผ่วเบาพอให้รู้ว่า มันไม่ได้กลัวเรา ฉันขยับตัวนิดเดียว เตียงส่งเสียงเอียดเบาๆ ทันใดนั้น เสียงใต้เตียงหยุดสนิท ความเงียบที่ตามมา หนักจนแทบหายใจไม่ได้ คนขับรถมองฉัน แววตาเขาตกใจ เหมือนรู้ว่าฉันทำให้บางอย่างตื่นเต็มที่ จากนั้น เสียงเลื้อยกลับดังขึ้น คราวนี้เคลื่อนเร็วมาก เหมือนกำลังพุ่งเข้ามาใต้ตัวฉัน ฉันชักขาขึ้นอย่างตกใจ คนขับรถรีบยื่นมือดึงฉันเข้าหาตัว เขาพึมพำแผ่วๆ อย่าให้มันแตะเท้าคุณเด็ดขาด เสียงกระแทกใต้เตียงดังตูม เตียงสั่นแรงจนแทบยกตัวขึ้น ฉันกัดริมฝีปากจนเจ็บ มือกำผ้าห่มแน่นจนชา เสียงประตูดังแกรก ลูกบิดขยับ เหมือนมีใครกำลังกดลงอย่างช้าๆ คนขับรถส่ายหน้าแรง อย่ามองประตู แต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้ สายตาฉันเผลอมองไปทางลูกบิด ลูกบิดหมุนทีละนิด ช้า แน่น เหมือนคนหมุนแบบมีความตั้งใจสูง เสียงครืดดังจากปลายเท้า บางอย่างเลื้อยขึ้นแนบใต้ผ้าปูที่นอน รู้สึกถึงน้ำหนักเล็กน้อย กดลงมาที่เตียง ฉันตัวแข็ง มือสั่นจนเจ็บข้อ มันขึ้นมาแล้วคนขับรถกระซิบ เสียงเขาแทบไม่มีลม ความมืดทำให้ทุกอย่างน่ากลัวขึ้น ฉันไม่เห็นรูปร่างของมัน เห็นแค่เงาเคลื่อนผ่านผืนผ้านิดเดียว ร่างมันยาว ยาวเกินกว่าจะเป็นสัตว์ที่รู้จัก เสียงประตูหยุด ลูกบิดไม่ขยับอีก เหมือนผู้ที่ยืนอยู่นอกห้องกำลังฟังสิ่งที่เกิดขึ้นด้านใน คนขับรถยื่นริมฝีปากมาใกล้หูฉัน อย่าเพิ่งหายใจลึก ฉันกลั้นลมหายใจ น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว สิ่งใต้ผ้าปูที่นอนขยับมาช้าๆ เหมือนมันกำลังคลานมาหาฉันโดยตรง เตียงยุบลงนิดหนึ่ง เหมือนมีหัวอะไรกดขึ้นมาจากใต้ผืนผ้า ฉันรับรู้ถึงไออุ่น อุ่นแปลก อุ่นเหมือนลมหายใจ เป่าอยู่ใกล้ข้อเท้าฉัน เสียงฟืดเบาๆดังขึ้น เหมือนมันกำลังสูดดมผิวหนังฉัน ฉันขยับปลายเท้าโดยไม่ตั้งใจ เหมือนเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ ทันใดนั้น เสียงขู่ต่ำๆดังขึ้นจากใต้ผ้า เสียงลั่นในคอ เหมือนเตือนว่า มันรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของฉัน คนขับรถรีบกดไหล่ฉันให้นิ่ง เขากระซิบชา อย่าขยับอีก ไม่งั้นมันขึ้นมาทั้งตัวแน่ ฉันกัดฟัน พยายามไม่ให้ร่างกายกระตุก เงาที่ปลายเตียงเริ่มใหญ่ขึ้น เหมือนมีส่วนหนึ่งของร่างมันค่อยๆโผล่ขึ้นมา คนขับรถหันมามองฉัน แววตาเขาแปลกไป เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง ที่ฉันไม่เข้าใจ เขากระซิบอีกครั้ง แต่คราวนี้ น้ำเสียงเปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในประโยค ผมต้องบอกความจริงคุณตอนนี้ ฉันหายใจติดขัด ไม่แน่ใจว่าอยากฟังหรือไม่ เขาขยับเข้าใกล้จนแทบชิด สิ่งที่อยู่ใต้เตียง เตียงสั่นแรง เสียงเลื้อยดังพึบพับ เหมือนมันกำลังจะโผล่ขึ้นมาจริงๆ เขาพูดจบประโยคในลมหายใจเดียว เสียงแผ่ว แต่คม และทำให้ฉันขนลุกจนถึงท้ายทอย มันไม่ใช่สัตว์ ร่างบางอย่างใต้ผ้าปูที่นอน ยกศีรษะขึ้น ผืนผ้ายกตาม เห็นโครงหน้าคล้ายมนุษย์ แต่บิดเบี้ยวผิดรูป เหมือนกำลังยิ้มให้ฉันอยู่ เสียงกระซิบดังขึ้นจากใต้เตียง เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงที่กำลังเรียกชื่อฉัน ฉันจ้องไปที่เงานั้น มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนหน้ามืด แล้วฉันก็เห็นมันชัดขึ้น แสงจันทร์พาดผ่านผ้าปู เผยให้เห็นผิวซีด และนิ้วที่ยาวผิดธรรมชาติ เกาะขอบเตียงเหมือนกำลังพยายามดึงตัวขึ้นมา ก่อนที่มันจะโผล่ขึ้น เสียงกระซิบจากคนขับรถก็ดังอีกครั้ง คราวนี้ลึกกว่าเดิม หนักกว่าเดิม เหมือนเขาไม่ได้เตือนฉันอีกแล้ว แต่เป็นการประกาศบางอย่าง มันคือคนที่เคยอยู่ในห้องนี้มาก่อนคุณ มือใต้ผ้าปู ค่อยๆเคลื่อนมาจับข้อเท้าฉัน แน่น เย็น และยาวผิดปกติ หัวใจฉันหยุดเต้นในทันที แล้วบางอย่างก็เริ่มดึงฉันลงไปใต้เตียง ฉันพยายามยกขาขึ้น แต่แรงที่ดึงฉันลงไป หนักเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะทำได้ ผ้าปูที่นอนตึงจนแทบขาด เสียงเสียดสีดังกรอบแกรบ เหมือนเล็บยาวๆข่วนผ้าอย่างตั้งใจ คนขับรถคว้าแขนฉันไว้ ใบหน้าเขาเครียด แต่แววตากลับแปลกไป เหมือนกำลังลังเลว่าจะช่วยจริงหรือไม่ จับไว้แน่นๆ เขาพูด แต่เสียงสั่นเหมือนกำลังสนุกกับสถานการณ์ นิ้วเย็นๆใต้เตียงเลื่อนขึ้นมาถึงข้อเท้าด้านบน คล้ายกำลังลูบมากกว่าการจับ ลมหายใจเย็นเฉียบพ่นใส่หลังขาฉัน ขนทั้งตัวลุกพรึบ ฉันสะบัดแรงสุดชีวิต เตียงสั่นจนสกรูเหมือนจะหลุด เสียงครางต่ำๆดังขึ้นจากใต้เตียง เหมือนมันกำลังโกรธที่ฉันขัดขืน คนขับรถกระชากตัวฉันขึ้นนิดหนึ่ง แต่เขาหยุดกลางคัน เหมือนบางอย่างรั้งเขาไว้จากด้านหลังเช่นกัน ฉันหันไปมอง เห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเขา เงานั้นสูงมาก สูงจนศีรษะเกือบชนเพดาน มันยืนอยู่โดยที่คนขับรถไม่รู้ตัว นิ้วใต้เตียงบีบข้อเท้าฉันแน่นขึ้น เหมือนรอจังหวะที่เขาปล่อย ผ้าม่านปลิวแรงกว่าเดิม แม้ไม่มีลม เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังวิ่งผ่านห้องอย่างรวดเร็ว คนขับรถเริ่มตัวสั่น มือที่จับฉันค่อยๆคลายออก เหมือนเขากลัวสิ่งที่อยู่ข้างหลัง มากกว่าสิ่งที่อยู่ใต้เตียง ฉันตะโกนในใจ อย่าปล่อย แต่เสียงออกมาไม่ได้ เหมือนคอถูกบีบด้วยความกลัว เงายาวข้างหลังเขา ยื่นมือดำคล้ำออกมา นิ้วเรียวยาวผิดปกติ แต่ต้นคอเขาเบาๆ เขาชะงัก เหมือนถูกแช่แข็ง หายใจไม่ออก ตาเบิกกว้าง มือเขาปล่อยแขนฉันในทันที แรงใต้เตียงกระชากฉันลงอย่างรุนแรง ครึ่งล่างของร่างฉันหายไปในความมืดใต้เตียง ฉันกรีดร้องในความคิด ไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมาเลย พื้นใต้เตียงเย็นเฉียบ เหมือนอยู่ในห้องที่ไม่มีอากาศ บางสิ่งเลื้อยบนขาฉัน ช้าๆ ยาวๆ เหมือนงูที่มีหลายแขน เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เสียงมนุษย์ที่บิดเบี้ยว ปนเสียงลมหายใจหอบแรง กลับมาแล้ว ในที่สุดก็กลับมา ฉันดิ้นสุดแรง เตะผืนผ้า เตะอากาศ แต่ทุกอย่างเหมือนสูญเปล่า มือเย็นๆสองสามมือ เริ่มจับที่เอว พยายามดึงฉันลึกลงไป เหมือนจะลากไปที่ไหนสักแห่ง ฉันตะลึง เพราะเห็นบางอย่างสะท้อนจากใต้เตียง เป็นดวงตา หลายคู่ วาวในความมืด ไม่ใช่ตาเดียว ไม่ใช่สอง แต่เป็นตาหลายคู่ จำนวนมากจนนับไม่ได้ พวกมันมองฉันพร้อมกัน เหมือนกำลังเลือกว่าใครจะสัมผัสก่อน ข้างบนเตียง ฉันเห็นขาคนขับรถล้มลง ร่างเขาถูกเงาดำข้างหลังดึงหายไปทางกำแพง ไม่มีเสียงร้อง มีเพียงเสียงข่วนกำแพงดังยาว เหมือนเขาพยายามเกาะผิวปูนสุดชีวิต ฉันมองขึ้นไป หวังว่าจะมีใครเปิดประตูเข้ามา แต่ที่ประตู มีเงาอีกเงายืนอยู่ สูงกว่าเดิม ก้มหน้า เหมือนกำลังจ้องฉันในความมืด ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น แม้ไม่ได้เดิน แต่เหมือนลอยมา ฉันพยายามดึงตัวกลับขึ้นเตียง มือกะขอบเตียงจนเล็บจิกไม้ เลือดซึมออกมานิดหนึ่ง ทันทีที่เลือดโดนผ้าปู เสียงใต้เตียงดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนหลายเสียงดีใจ แหลมสูง จนหัวเกือบแตก แรงดึงหนักกว่าเดิม เหมือนหลายมือจับฉันไว้ ไม่ให้หนี ฉันรู้สึกถึงคมเล็บขูดขาข้างหนึ่ง ลึกพอให้เจ็บ แต่ไม่ถึงขั้นฉีก เหมือนกำลังทำเครื่องหมาย ก่อนกิน เงาตรงประตูยกแขนขึ้น ช้าๆ เหมือนกำลังเตรียมจะชี้มาที่ฉัน ฉันกลั้นใจ พยายามยันตัวขึ้นอีกครั้ง แต่สิ่งใต้เตียงกระชากลงจนหลังฉันกระแทกพื้นแข็งใต้เตียงอย่างแรง หัวหมุน ลมหายใจติดขัด มองเห็นเพดานระหว่างช่องเตียงเป็นเส้นแคบๆ แล้ว บางสิ่งขยับเข้ามาใกล้หน้า กลิ่นเหม็นอับเหมือนศพเก่า ผสมกลิ่นดินชื้น ตาเบิกกว้าง ใบหน้าครึ่งหนึ่งโผล่มาจากความมืด รูปทรงเหมือนมนุษย์ แต่คางขยับผิดจังหวะ เหมือนมีหลายชั้นซ้อนกัน มันยิ้ม ยิ้มกว้างจนถึงแก้ม ริมฝีปากแหว่ง ฟันแหลมเรียงซ้อนกันหลายแถว ลงมาข้างล่างกับฉัน เสียงมันดังแผ่ว แต่ตรงเข้าหูชัดเจน เหมือนพูดอยู่ในหัว ฉันสะอื้น พยายามถอย แต่หลังติดผนังเตียงแข็งๆ มันเอื้อมมือมา นิ้วยาวเย็นเกาะแก้มฉันเบาๆ เหมือนคนรักแตะใบหน้าอย่างห่วงใย ฉันตัวสั่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ แล้วมันก้มหน้าลงมาใกล้หูฉัน จนปลายผมของมันโดนแก้ม ฉันรอเธอตั้งแต่คืนที่เธอยังไม่เกิด ฉันแทบหยุดหายใจ ไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร แล้วมันพูดต่อ เสียงเหมือนหัวเราะ เหมือนร้องไห้ เหมือนหลายเสียงรวมกัน เธอคือเจ้าสาวของเรา มือมันเริ่มเลื่อนไปที่คอฉัน เย็นจนเหมือนน้ำแข็ง และค่อยๆบีบแน่นขึ้น ฉันอ้าปาก พยายามหายใจ แต่หาอากาศไม่เจอ ภาพเริ่มพร่า เสียงเริ่มหาย แต่ฉันยังได้ยินเสียงหลายเสียงกระซิบรอบตัว เจ้าสาวของเรา ลงมาอยู่กับเรา ใต้เตียงนี้ ตลอดไป ทันใดนั้น เสียงบางอย่างด้านบนดังขึ้น เป็นเสียงฝีเท้า เดินเข้ามาในห้อง หนัก ชัด มั่นคง สิ่งใต้เตียงหยุดขยับ ทุกเสียงเงียบลง รวมถึงมือที่บีบคอฉันก็ชะงัก เหมือนพวกมัน กลัวใครบางคนที่เพิ่งเข้ามาในห้อง ฉันหอบหายใจเบาๆ พยายามมองลอดช่องเตียงขึ้นไป และฉันเห็นปลายชุดนอนสีขาว ยืนอยู่ข้างเตียง เป็นชุดที่ฉันคุ้นดี เพราะมันคือชุดนอน ที่ฉันใส่เมื่อคืนก่อนเข้าหอ แต่คืนนี้ ฉันไม่ได้ใส่มัน ร่างนั้นยืนเฉยๆ เงียบ ไม่ไหวติง แล้วมันก้มลง ช้าๆ ใบหน้าของมัน เหมือนฉันทุกอย่าง ทุกส่วน แต่ดวงตา ว่างเปล่า เหมือนไม่มีลูกตาอยู่ข้างใน มันยื่นมือมาทางช่องเตียง ชี้ตรงมาที่ฉัน ริมฝีปากมันขยับ พูดช้าๆ ออกมา หรือให้ฉันลงไปหาเธอเอง ร่างที่มีหน้าตาเหมือนฉัน ยังคงก้มลงมาที่ช่องเตียง นิ้วเรียวยาวชี้ตรงมาที่ใบหน้าของฉัน นิ้วที่ควรเป็นของฉัน แต่ยาวกว่าปกติ ซีดกว่าปกติ และสั่นเหมือนกำลังกลั้นความโกรธบางอย่าง ฉันกลืนลมหายใจ คอเจ็บจากการถูกบีบเมื่อครู่ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ สิ่งใต้เตียงเงียบสนิท เหมือนพวกมันกลัวร่างนั้น มากกว่าที่กลัวมนุษย์ทั่วไป คางของร่างนั้นค่อยๆขยับ ริมฝีปากแย้มยิ้มที่บิดเบี้ยว ไม่ใช่ยิ้มของมนุษย์ เป็นยิ้มที่กว้างเกินใบหน้า เหมือนผิวถูกฉีกออกตอนยิ้ม มันก้มตัวต่ำลง ผมยาวสีดำปรกหน้า ปลายผมสัมผัสพื้นเบาๆ ฉันบอกให้ออกมา เสียงมันไม่ใช่เสียงฉัน แต่เหมือนเสียงฉันถูกบิด ดัด ยืด จนกลายเป็นเสียงที่เหมือนฉันในความฝันร้าย ฉันสั่นไปทั้งตัว สิ่งใต้เตียงเริ่มส่งเสียงขู่ต่ำๆ หลายเสียงผสานกัน เหมือนพวกมันกลัวว่า ร่างปลอมด้านบนจะลงมาจริงๆ มือใต้เตียงคลายออกจากคอฉัน เล็บยาวๆค่อยๆเลื่อนออก แต่ไม่ถอยไปไกล เหมือนกำลังรอฟังคำสั่งจากร่างด้านบน ร่างคล้ายฉันยืนชันเข่าข้างเตียง ก้มลงจนใบหน้าอยู่ชิดพื้น ดวงตาที่ไม่มีลูกตา จ้องตรงเข้ามาข้างใต้เตียง มันมองฉัน มองลึก มองเหมือนกำลังสำรวจทุกซอกในหัวฉัน ฉันบอกแล้วใช่ไหม มันพูดช้าๆ ว่าคืนนี้ เธอไม่ควรนอนบนที่ของฉัน ฉันหายใจติดขัด ความจริงบางอย่างเริ่มผุดขึ้นมา เหมือนความทรงจำที่ถูกกดไว้ลึก ฉันพูดเสียงแผ่ว ที่ของเธอ ร่างนั้นหยุดยิ้ม ใบหน้าค่อยๆบิด เหมือนกำลังโกรธที่ฉันถามคำถามโง่ๆ ใช่ มันตอบ เสียงสั่นเหมือนหลายเสียงซ้อนกัน เธอนอนบนเตียงฉัน เธออยู่ในห้องฉัน เธอแต่งงานกับคนของบ้านนี้ และเธอกำลังจะเป็นฉัน ฉันสะดุ้ง ร่างในชุดนอนสีขาวค่อยๆเอื้อมมือเข้ามาในช่องเตียง นิ้วเรียวยาวแตะพื้น ลากเสียงคลืดไปตามพื้นไม้ ทีละนิด มันพูด เธอจะกลายเป็นฉัน สิ่งใต้เตียงเริ่มขยับอีกครั้ง เหมือนดีใจที่ได้ยินคำพูดนั้น มือหลายมือเอื้อมกลับมาหาข้อเท้าฉัน ไม่ใช่เพื่อดึง แต่เพื่อจับ เหมือนกำลังเตรียมพิธีอะไรบางอย่าง ฉันพยายามชันตัวขึ้น แต่พื้นที่ใต้เตียงแคบมาก ศีรษะชนไม้ดังตุบ เจ็บจนน้ำตาไหล ร่างด้านบนยิ้มเล็กๆ เหมือนกำลังชอบใจที่เห็นฉันดิ้น ไม่ต้องรีบ มันพูด มันเพิ่งเริ่ม อยู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังจากนอกห้อง เสียงหนัก สม่ำเสมอ เหมือนผู้ชายกำลังเดินเข้ามา ฉันแข็งตัวทันที หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ร่างปลอมด้านบนเงียบกริบ ค่อยๆหันหน้าไปมองประตู เหมือนรู้ว่าเสียงนั้นคือใคร ประตูห้องถูกผลักเปิดช้าๆ แสงไฟจากทางเดินส่องเข้ามา ตัดเงาร่างของคนที่ยืนอยู่ตรงกรอบประตู สามีของฉัน ยืนอยู่ตรงนั้น ในความสว่างพอดี พอดีจนฉันเห็นใบหน้าเขาชัดเจน แต่เขาไม่ได้มองฉัน ไม่ได้มองใต้เตียง เขามองร่างที่เหมือนฉัน ที่ยืนอยู่บนเตียงแทน แววตาเขาไม่ตกใจ ไม่สงสัย ไม่แม้แต่ชะงัก เหมือนเขารู้ดีว่าใครคือร่างนั้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็น ราบเรียบ เหมือนกำลังทักใครสักคนที่สนิทมาก เธอขึ้นมาอีกแล้วเหรอ ร่างที่เหมือนฉัน ยิ้มกว้าง ยิ้มจนแก้มปริ สามีเดินเข้าไปใกล้ หยุดห่างจากร่างนั้นไม่ถึงหนึ่งก้าว คืนนี้อย่ารบกวนเจ้าสาวคนใหม่ เขาพูดช้าๆ ยังไม่ใช่เวลาของเธอ ร่างปลอมเอียงคอ เหมือนเด็กงอแง แต่ตาขาวที่ว่างเปล่ายังคงจ้องฉัน จ้องอยู่ใต้เตียง ไม่กระพริบ สามีเอื้อมมือไปจับไหล่ร่างปลอม จับเหมือนจับคนรัก ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว กลับที่ของเธอ เขาพูดเบาๆ ร่างปลอมไม่ถอย ไม่ขยับ แต่ยิ้มช้าลง แล้วพูดออกมาเพียงประโยคเดียว เธอจะเป็นของฉันอยู่ดี ทันใดนั้น ไฟทั้งห้องดับสนิท ความมืดปกคลุมทุกอย่าง เสียงใต้เตียงพุ่งเข้ามารอบตัวฉัน มือเย็นๆคว้าแขนทั้งสองข้าง กระชากแรงขึ้น เหมือนดีใจที่ไฟดับ ข้างบน ฉันได้ยินเสียงสามีพูด เสียงนิ่ง เย็น ไม่สะทกสะท้าน เริ่มได้แล้ว มือหลายมือใต้เตียง จับตัวฉันแน่นขึ้น เหมือนกำลังเตรียมลากฉันไป และในความมืดสนิท ฉันได้ยินเสียงกระซิบ จากหญิงที่เหมือนฉัน กระซิบช้าๆ ก้องอยู่ในหัว ต่อไป ฉันจะอยู่แทนเธอบนเตียงนั้น และเธอจะอยู่แทนฉันข้างล่างนี้ สิ่งใต้เตียง พร้อมกัน ดึงฉัน ลงไปสุดแรง ฉันถูกดึงลึกลงไปใต้เตียง เสียงหลายเสียงหัวเราะ ก้องสะท้อนเหมือนอยู่ในอุโมงค์มืด มือเย็นๆลากฉันไปตามพื้น ผิวสัมผัสเปลี่ยนจากไม้ เป็นดิน จากดินกลายเป็นพื้นชื้น เหมือนกำลังพาฉันเข้าสู่ที่ที่ไม่ควรมีอยู่ใต้บ้าน ฉันพยายามตะโกน แต่เสียงหายไปในคอ กลายเป็นเพียงลมหายใจสั้นๆ ที่ไม่มีใครได้ยิน ในความมืดสนิท ไฟแสงจันทร์ลอดลงมาเป็นเส้นเดียว ส่องให้เห็นทางแคบๆ เหมือนโพรง เหมือนมีคนขุดมันไว้นานแล้ว สิ่งใต้เตียงลากฉันเข้าไปในโพรงนั้น ฉันเห็นรูปภาพติดอยู่บนผนัง รูปหญิงสาวหลายคน ทุกคนใส่ชุดนอนสีขาวเหมือนกัน ทุกคนมีใบหน้าเหมือนฉัน หัวใจฉันหล่นวูบ เหมือนร่างแตกเป็นเสี่ยง พวกมันพาฉันไปหยุดหน้ากำแพงหนึ่ง กำแพงมีรอยขีดข่วน เป็นชื่อของผู้หญิงหลายคน ชื่อสุดท้าย คือชื่อฉัน ฉันสั่นไปทั้งตัว รู้ทันทีว่า ฉันไม่ใช่รายแรกที่ถูกกำหนดให้เป็นเธอ จู่ๆสิ่งที่เหมือนมนุษย์ตัวหนึ่ง ยกหน้าเข้าใกล้ฉัน ผิวซีดตาปิด เหมือนศพที่ยังไม่เย็นสนิท แต่ทันทีที่มันได้กลิ่นฉัน ตาก็ค่อยๆเปิด ชา เป็นเส้น เหมือนเปิดประตูสู่ขุมนรก มันกระซิบ เสียงเหมือนลมที่ลอดผ่านกระดูก ถึงเวลาเธอต้องอยู่ที่นี่แทนเรา ฉันพยายามดิ้น แต่มีมืออีกหลายมือจับร่างไว้แน่น เหมือนพวกมันยืนยันว่าฉันต้องอยู่ ทันใดนั้น แสงไฟหนึ่งก็พุ่งลงจากด้านบนโพรง ไม่ใช่แสงจากไฟในบ้าน แต่เป็นไฟฉายในมือของคนคนหนึ่ง ที่กำลังมองลงมาจากช่องเตียง เป็นสามีของฉัน เขามองลงมาด้วยใบหน้านิ่งสงบ ไม่มีความตกใจ ไม่มีความเป็นห่วง เหมือนเขาวางแผนสิ่งนี้ตั้งแต่ต้น เขาพูดเสียงเบา แต่ดังก้องไปทั้งโพรง พอแล้ว พาเธอขึ้นมา สิ่งใต้เตียงหยุดทันที เหมือนพวกมันเชื่อฟังคำเขาทุกคำ แต่ฉันตกใจ พวกมันไม่ดึงฉันขึ้น กลับดึงบางสิ่งขึ้นไปแทน ฉันเห็นเงาของร่างหนึ่งถูกยกขึ้นผ่านช่องเตียง ร่างนั้นใส่ชุดนอนสีเดียวกับฉัน รูปร่างเหมือนฉัน ผมเหมือนฉัน แม้แต่แผลบนข้อเท้าจากที่ถูกลาก ก็เหมือนกัน แต่ร่างนั้นไม่ใช่ฉัน มันคือฉันอีกคน ที่อยู่ใต้เตียงมานานก่อนฉันมา และตอนนี้ มันกำลังขึ้นไปแทนฉันบนโลกข้างบน เสียงสามีดังลงมาอีกครั้ง ที่ของเธอคือข้างล่าง ฉันช็อกจนแทบหยุดหายใจ พยายามปีนขึ้น แต่ผนังโพรงลื่นเหมือนทาน้ำมัน ร่างปลอมที่เหมือนฉันทุกอย่าง ลุกขึ้นบนเตียง ยืนมองสามีของฉัน ด้วยรอยยิ้มที่ฉีกกว้าง กว้างกว่าใบหน้ามนุษย์จะยิ้มได้ สามีของฉัน ยื่นมือให้มัน จับมือกันเหมือนคู่รักที่เพิ่งเข้าหอ เขาหันมามองลงมาที่ฉัน พูดด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ ฉันเลือกเธอ แต่ไม่ใช่เธอคนนี้ ร่างปลอมเดินมาหยุดตรงช่องเตียง ก้มหน้ามองฉัน ดวงตาที่ว่างเปล่าค่อยๆเติมสี เหมือนกำลังกลายเป็นคนสมบูรณ์ เหมือนกำลังแย่งชีวิตฉันทีละวินาที มันยิ้ม และพูดเบาๆ ทีนี้ ฉันคือเจ้าสาวตัวจริง มันค่อยๆเลื่อนฝาเตียงปิดช่องโพรง ช้า มั่นคง เหมือนปิดฝาลงบนโลงศพ ฉันตะโกนสุดเสียง เสียงสะท้อนในโพรงดังกลับมา แต่ไม่มีใครได้ยิน ไฟจากช่องด้านบนหายไป เสียงของสามีและร่างปลอมเดินออกจากห้อง ดังเบาๆจนลับไป ฉันถูกทิ้งไว้ ในที่ที่เย็น ชื้น มืดเต็มไปด้วยรอยมือของผู้หญิงคนก่อนๆรอบตัวฉัน มีเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของพวกผู้หญิงที่ถูกแทนที่มาก่อนฉัน เธอจะไม่ใช่คนสุดท้าย เจ้าสาวทุกคนลงมาที่นี่ และเธอจะรอคนต่อไป ฉันน้ำตาไหล ค่อยๆทรุดลงบนพื้นดินเย็นๆ และในมุมหนึ่งของโพรง ฉันเห็นชุดนอนสีขาวของฉันเอง พับวางไว้เรียบร้อย เหมือนเตรียมให้ผู้หญิงคนถัดไป เสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นในโพรง คือเสียงของร่างปลอมที่อยู่ข้างบน กระซิบลงมาเบาๆ พักก่อนนะ เจ้าสาวใต้เตียงคนใหม่ ในความมืดสนิท ฉันรู้แล้วว่า เรื่องทั้งหมดเพิ่งจะเริ่มต้น